970,000แล้วซอแฟนคลับซอยปันวิวปัดเขาดีใจเลยนะ
ป้าดผู้น่ารักแท้
เซอร์ไพรส์อยู่ดินี่ตอนแรกเขายังคิดว่าแบบ
อุ้ย ขอบคุณมากๆค่ะ
เห็นนะช่วงนี้ดาวรุ่งเยอะเนาะทุกคนใครทำเพลง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
น้องๆดาวรุ่งทำเพลงมาก็ยอดวิวสูง
ขอบคุณค่ะ
ปี๊ดทุกคนนะครับก็ดีใจกับศิลปินทุกๆคนแต่ของเราก็ เซอร์ไพรส์อยู่นะตอนแรกเขาไม่ได้คาดหวังเลยกับยอดวิวอัน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายคนแรก จะลองให้ข่อยบ่นี่
แมน
อุ้ยอย่ามาเถอะ ร้องให้ใคร
ผู้ใดเป็นผู้แต่งสัน
บอกชื่อเข้ามาหน่อย บอกชื่อเข้ามาหน่อย
อ้ายคือผู้ชายคนแรก
แม่นอกสวัสดีแม่นอกครับตัวเอง
อิหยังกระจวง
ก็ต้องล้านกลัวแล้ว
เนาะ อ้ายจวงคือจากหลังบ้านหน้าบ้านเด้
เอามันคือเหมือนพ่อพุ่มพูแท้ แสงตะเกียงโดนคืนนอนกลางคืนมืดจุมคุม
เป็นความรู้สึกที่ตอบไม่ได้ว่ารักขนาดไหน
เออ
แค่รู้ว่า
เหลียวไปเบิ่งข้างหัวลงท่าแป้งเหม็นแต่งโต เสียงมาหอนข้างหัว
โอ้ย
เสียงมาหอนข้างหัว ไอคิดว่าพานังมาเฮ เฮ เอ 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 แสนระงมกังขา นมกุ้งไหวไหม คือบ่เห็นนมกุ้ง เรานอนแล้ว เรานอนหน่อย เอาละเอาละหนูเขินแม่มากปะนะ จวงจวงซองไฟมาให้พ่อเนี่ย นี่เอาถือเอา ไม่จริงๆเราเปิดนี้ก็ได้นะ
เอออันนี้คือหลอดใหญ่แท้
นี่ไงเราเปิดตรงนี้ก็ได้ ไหน
ย้ำนั่น มันยากเด้
ปัจจุบันเขาบ่อื่นนะ
อื ม
เฮ็ดแบบนี้หนูปั่นไป ถามก่อนเจ้า เพลงนี้มันมีความหมายว่าไงนี่อธิบายให้ข้อยฟังหน่อย
อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจ